สวัสดีครับเอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะมาตามต่อกันเรื่องเขมรนะครับชายแดนไทยกับเขมรเนาะแต่ว่า มาตรการต่างๆก็ ทหารแล้วก็ฝ่ายความมั่นคง และรัฐบาลเนาะ เขาก็ กำลังทำงานกันอยู่นะครับพยายามกดดันกัมพูชาให้ ให้ เจรจานะครับซึ่งมันเป็นแนวทางสันติวิธีนะผมก็เห็นด้วยนะ อืม เราก็มีศักดิ์ศรีแล้วเราก็ไม่กลัวการรบนะแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่รบได้มันก็จะดีนะครับ ทุก สมรภูมินะ มันต้องมีการเจรจา นะครับแล้วก็มีการ สร้างเงื่อนไขแล้วก็ สร้างปัจจัยเพื่อนำไปสู่การเจรจานะ นะครับสงครามไม่เคยทำให้ใครชนะนะครับอันนี้ยังย้ำ แต่ ถ้าไม่หยุดนะครับถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมันยังปรารถนาอยู่เราก็พร้อมที่จะรบนะ นะครับไม่เคยกลัวนะ อืม แต่คลิปเนี้ยเราจะมาพูดถึงเขมรเรื่องการ เอ่อ การที่ชอบเคลมนะครับเอ่อ ชอบ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ คือขี้ตัวถ้าเป็นภาษา ภาษาไทยนะครับภาษาบ้านเราเนาะ นะครับก็คือขี้ตัวเอาของคนอื่นเป็นของตัวเองทุกอย่างจน จนเป็นปัญหานะครับ คือ เอาแค่กับไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือสาหาความนะ เอ่อมันจะเป็นประเด็นเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่า เราอยู่ในฐานะที่ จะว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะครับที่มองเด็กมีปัญหานะเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจไปอะไรมากมายนะครับ แต่ ในบางทีเราก็พลาดนะอย่างอ่ะนะครับเราจะมาเริ่มว่า เขาเคลมเขาขี้ตัวเอาอะไรบ้างเอาที่แบบว่าพอที่จะ นึกได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็เป็นเป็นมรดกของชาติเป็นวัฒนธรรมของชาติเป็น ที่ดิน นะครับดินแดนของชาติทั้งนั้นแหละนะครับที่มันเป็นปัญหาอยู่นี่นะแล้วมันก็ไม่ค่อยหยุดนะครับเขมรเนี่ย จนบางทีน่ะเคลมจนตัวเองอ่ะกลายเป็นตัวตลกของโลกไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวนะแต่ต่างชาตินะเขามองผมเนี่ย เคยทำงานใน ใน การท่องเที่ยวนะครับในแวดวงการท่องเที่ยวนะเคยเป็นมัคคุเทศก์นะครับพอที่จะได้สัมผัสแล้วก็ได้รู้จัก คนต่างชาติ พอสมควรนะ ก่อนที่จะรีทายตัวเองมา เอ่ออยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ถ้าเรานับย้อนไปเนี่ย เอาแค่ไล่หลัง สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้า ร้อย ย้อนกลับมาหาถึงปัจจุบันนี้นะครับ นะครับที่เราพลาดให้เขมรก็คือเขาพระวิหารนะแต่อันนี้เราเข้าใจได้นะครับจริงๆอ่ะเขาพระวิหารน่ะมันตั้งอยู่บนสันปันน้ำนะซึ่งเรากับฝรั่งเศสอ่ะ ตกลงกันว่าให้ยึดถือ สันปันน้ำเป็นหลักเพื่อที่จะแบ่งดินแดน นะครับเขาพระวิหารจะตั้งอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ด้วยความที่สมัยนั้นนะเทคโนโลยีหรือว่า เอ่อการสำรวจแผนที่อะไรอ่ะ มันยังไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยถึงขนาดนี้ยังไม่มีดาวเทียมยังไม่มี จี พี เอส นะ มันก็เลยทำให้ เอ่อยุคนั้นอ่ะ ใคร เขาเรียกอะไรนะ ใครใครสร้างหลักฐาน ที่ได้เปรียบกว่าน่ะ คนนั้นก็มีสิทธิชนะ นะเราพลาดฝรั่งเศสตรงนี้นะนะครับผมไม่พูดกับกัมพูชานะกัมพูชาฟ้องเพื่อเพื่อที่จะ ยึดเขาพระวิหารก็จริงแต่คราวนี้หลักฐานต่างๆที่กัมพูชาเอามาสู้นะ ก็คือฝรั่งเศส นะครับฝรั่งเศสมันทำไว้ให้นะอันนี้เราก็พลาดนะครับ แค่ ประเด็นจุดสำคัญนะก็คือการถ่ายรูปนะการขึ้นไปถ่ายรูปบนเขาเอ่อบนตัวปราสาทอ่ะ ซึ่งไอ้ทางฝรั่งเศสมันก็ไปถ่ายแล้วมันก็ไปอ้างกับศาลโลกและมันหนักกว่านั้นก็คือ เอ่อตอนนั้นนะ ถ้าตามที่อ่านอ่านนะมันดูเหมือนว่าไม่ได้ดูเหมือนว่านะมันเป็นเช่นนั้นก็คือว่า ฝรั่งเศสอ่ะมีอิทธิพลต่อศาลโลกนะ เพราะมันเป็นโคล่าอาณานิคมใช่ไหม พวกอังกฤษพวกฮอลันดาพวกอะไรพวกนี้นะครับอืม มันก็เลยได้เปรียบแล้วมันรู้กันมันก็เลยชนะเราไปนะแต่ได้แต่ตัวปราสาทนะมันก็แปลกนะพื้นที่รอบข้าง กลับเป็นของเรา แต่ตัวปราสาท กลับเป็นของเขมรและทางขึ้น ที่จะไปนะ มันก็เป็นของเรา แปลกไหมครับเพื่อนๆนะ เนี่ยมันมันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึงว่าศาลโลกเองมันก็มี คือองค์กรบางองค์กรน่ะมันก็มีการมันมีอิทธิพล บางอย่างหรือว่ากลุ่มคนบางอย่างเข้าไปกดดันหรือเกี่ยวข้องได้อันนี้ผมพูดทำนองนี้ก็แล้วกันนะอันนี้พูดถึงศาลโลกนะครับที่ว่าที่ว่ากันที่มันจะชวนเราไปขึ้นอยู่เนี่ย ซึ่ง พอจากนั้นมาเราก็ออกจาก เขตอำนาจศาลโลกนะครับก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะมีอิทธิพลของ อ่าบางชาติบางกลุ่มอ่ะที่มันสามารถที่จะ เอาผมว่า แทรกแซงได้ นะครับกดดันได้อันนั้นก็ผ่านมาแล้วก็ไม่ว่ากันอืม ทุกวันนี้มันก็มันก็เหมือนกับ เอ่อปราสาทร้างปราสาทหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีอะไรนะแล้วก็ ยิ่งมามีประเด็นข้อพิพาทอย่างนี้มันก็ยิ่งหนักไปใหญ่อันนี้พูดถึงว่านะแล้วต่อมานะครับ มันก็เคลมมาเรื่อยแหละเขมรนะแต่ว่า มันไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ นะครับเริ่มมาชัดเจนแล้วก็เอ่อเป็นประเด็นมาจนถึงทุกวันเนี้ยนะ เออก็มีเออลืมไปปีปีห้าสี่อีกปีหนึ่งที่เรามีปัญหาเรื่องเขาพระวิหารนี่แหละพื้นที่รอบข้างเนี่ยเขมรมันก็ดันไปขึ้นศาลโลกอีกนะครับ จะเอาพื้นที่รอบข้าง นะครับซึ่งศาลโลกมันก็ตัดสินมาว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยมันเป็นของไทยนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันคือมันไม่ชี้ชัดว่าของใครอ่ะซึ่งเขมรมันก็ตัวว่าของมันอ่ะ อืมแต่ศาลโลกไม่ชี้ชัดนะก็เลยให้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ยิงกันนะครับมีประเด็นเกี่ยวกับไอ้ฮุนเซนน่ะ ครับไอ้ฮุนเซนนี่แหละก็ตัวตัวตัวหลักอีกเหมือนเดิม นะครับเพราะมันเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยาวนาน ของเขมรนะ จนทุกวันนี้ไม่มีใครล้มมันได้อะในเขมรนะนะ ถึงมันจะขึ้นไปเป็นประธานวุฒิสมาชิกอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกมันก็ยังกลับมาก็ยังขึ้นมาเป็นนายกก็แสดงว่า ไม่มีใครล้มมันได้ ในเขมรนะอันนี้พูดถึงว่านะก็ก็นั่นแหละก็ลบกันทีนึง นะครับ แล้วสุดท้ายจบที่เขมรขอเจรจาเก็บศพ แล้วก็ขอคุย จนอ่ะต่างฝ่ายต่างยุติกัน นะก็ตายไปเยอะนะครับก็เงียบมาอีกพักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วมาเป็นประเด็นที่ที่โลกโซเชียลเดือดและอุแล้วก็ เป็นตัวตลกเป็นตำนานคือ จากเหตุการณ์แบบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นตำนานอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าเขมรอ่ะมันจะเป็นตำนานแบบว่า คนทรยศจนเป็นตัวตลกของโลก อันนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าอยากให้เรามาปลุกกระแสข้างชาติหรือรักชาติอะไรนะแต่ตามที่เรามองแล้วเราศึกษามองเข้าไปนะครับก็คือเหตุการณ์ที่ ช่วงมันจะเป็นเจ้าภาพซีเกมเนาะ ที่ ฮุนมาเน็ต เป็นนายกสมัยแรกมั้งนะครับใหม่ๆเนาะ คือ ไอเนี่ยมันก็ปัญหาลักษณะเหมือนกับตอนนี้เลยคือคือคะแนนความนิยมมันอ่ะ อ่ามันมีคำถามในตัวพรรคการเมืองตัวตัว ผู้นำการเมืองของมันว่าหลังจากเปลี่ยนเจนแล้วเนี่ย เอ่อคะแนนความนิยมของพรรคมันน่ะ มันมีปัญหานะครับอาจจะชนะแหละแต่ว่ามันมีปัญหามันก็เลยอยากจะทำก็คือพอจัดซีเกมเนี่ย คือธงของมันน่ะก็คือ ให้กัมพูชาได้ เอ่อ เป็นอันดับหนึ่งของเหรียญทองก็ดูมันทำเลยครับ กีฬาต่างๆที่มันเราไม่เคยรู้เราไม่เคยแข่งเราไม่เคยเล่น นะครับเราไม่คิดว่าในอาเซียนนี้จะมี มันผุดขึ้นมาแล้วยัดเข้าไปได้ ซึ่งมันก็แปลกนะที่แบบว่าคณะกรรมการโอลิมปิกแต่ละชาติที่ไปประชุมกันเนี่ยยอมให้มันไปได้ยังไง นะครับแต่ก็เอาเถอะมันก็เอาจนได้อะเอาจนแบบว่ามันกีฬาพื้นบ้านมันอะมันยัดเข้าไปจน จนแบบว่าคือเราก็ไม่เคยเล่นไม่เคยได้ยินว่ากีฬาประเภทนี้ในโลกมันจะมีอยู่มันยัดเข้าไปจนจนมันได้เป็นเจ้าภาพ เออจนได้เป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมในประวัติศาสตร์นะก็เพราะว่า มันมีธงตั้งอยู่แล้วว่า มันจัดเนี่ยมันต้องได้เป็น เอ่อเจ้าเหรียญทองเพื่อที่จะประกาศให้รู้ว่า คนเขมรน่ะอะไรก็ทำได้อะไรประมาณนี้จะโกงจะหน้าด้านจะอะไรก็ได้มันเอาหมด นะครับอืมแล้วหนักไปกว่านั้นก็คือเนี่ยเริ่มประเด็น จากเอ่อ มวยไทยนะครับมันก็ไปเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ได้เริ่มเคมหนัก นะครับใครที่เกี่ยวข้องนะมันจ้างได้มันก็จ้าง นะครับ อย่างไอ้รองประธาน อ่าประธานมวยลาวที่ไปเป็นรองประธาน กุนขแมร์ของมันนะ เออ มันให้ตำแหน่งเป็นไปเป็นรองประธานกุนขแมร์ก็มาซัดไทยอย่างเงี้ยครับ อืมอย่างไอ้อะไรนะ นักมวย ไทยบาบราซิล ที่มา เป็น เจ้า เจ้าของค่ายมวยที่ภูเก็ต หรือสมุยนะครับประมาณเนี้ย เสร็จแล้ว ก็ไปยกย่องว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิด แล้วก็มันทำเป็นกระบวนการนะครับ เอ่อ ไปบูรณะ กำแพงนครวัดใหม่ แล้วก็แกะสลักอะไรที่มันคิดได้มันก็แกะเข้าไป แล้วก็ไปเคมาตรงนั้นนะว่าเป็นเป็นสมบัติตั้งแต่ชาติดึกดำบรรพ์ของมันซึ่งจริงๆน่ะ เอ่อ เขมรเนี่ยถ้าจะว่าไปเนี่ยมันล่มสลายไปไปนานแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยเพิ่งจะมา ทำให้มันน่ะดีกัน แล้วก็มาก่อร่างสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ นะครับ เมื่อไม่เกิน สามสิบสี่สิบ ปีนี้หรอกนะแต่มันไม่เคยจำแล้วก็มันก็มาเคมเนี่ยแล้วหนักไปกว่านั้นนะครับ เคมมวยไทย เปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์แล้วก็ไปที่ต่างเอาว่าตัวเองเป็นเจ้าของแล้วก็มาว่าไทยนะครับในวิกิพีเดียในอะไรก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไรต่างๆ ไปหมด ซึ่ง มันมันทำไม่ได้หรอกนะครับมันทำได้แต่แต่แต่ นามธรรม นะครับที่มันไปแก้ไขไปอะไรพวกนี้พยายามที่จะอัดสื่อโซเชียลออกไปทั่วโลกแต่สุดท้าย ในตำนานน่ะในความจริงอ่ะคนทั้งโลกรู้ว่ามวยไทยเนี่ยก็คือไทย นะครับเป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้เผยแพร่เป็นผู้ เขาเรียกอะไรนะใส่ ดี เอ็น เอ เข้าไปทั่วโลกจนทั่วโลกรู้ว่า ถ้าแบบเนี้ยก็คือมวยไทย นะครับ แล้วก็เป็นมรดกของโลกไปแล้วนะครับทั่วโลกยอมรับทั่วโลก เอ่อเล่นกันทั่วโลกยอมใช้แล้วก็จ่อจะเข้าโอลิมปิกนะครับ ที่ยังไม่เข้าโอลิมปิกที่ทั่วโลกเขาเขาหวั่นๆกันก็คือว่า ความอันตรายและพิษสงของมวยไทยนะ คือ ทุกอย่างในร่างกายเราเป็นอาวุธได้หมดนะครับผู้เล่นมันจะมีอันตรายแค่ไหนนะครับอันนี้คือคือประเด็นที่ที่มันยังยังเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะเป็นอุปสรรคนะครับแต่นี่ก็คือมวยไทยนะอันนี้พูดถึงว่านะเขมรก็เคลมนะครับ มาอีกก็พวกเอ่อ ในวิกิพีเดียนะไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์เป็นอาหารไทยนะครับเป็นเครื่องแต่งกาย นะมันไปแก้ไขไปอะไรหมดนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ยื่น เอ่อ จดสิทธิบัตรจดลิขสิทธิ์เออเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์นะว่าของชาตินั้นชาตินี้เนี่ย แอบไปเคลมไปหมด แต่ก็ยังไม่ได้สักอย่างนะครับอันนี้พูดตรงๆนะอาจจะได้แค่แคนนะ แคนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆอะลาวประกาศ แต่ว่าอ่าลาวก็ประกาศเป็นของเขาเป็นเครื่องดนตรีของเขา เป็นลิขสิทธิ์ของเขาแต่เขมรเนี่ยน่าจะแอบไปจดหรือว่าจดได้แล้วหรือยังไม่ได้ก็ไม่รู้นะมันเคยมีข่าวครั้งหนึ่งแต่น่าจะได้นะ แคนเนี่ย ว่าเป็นของเขมรนะแต่แต่เอาจริงๆนะครับตามทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยเอา นอกจาก นักดนตรีอาจารย์ดนตรีทางฝั่งอีสานแล้วก็มีลาวนี่แหละที่ใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีหลักในวงนะ ชิ้นหนึ่งนะ นะครับเป็นจีนเป็นเครื่องดนตรีหลักๆในวงชิ้นหนึ่งที่มันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ อ่าบ้านนอกเออแคนนี่น่าจะเป็นของลาวอ่านึกได้แล้วแคนเนี่ยยังเป็นของลาวอยู่นะครับแต่อีกอันหนึ่งที่แปลกก็คือผ้าขาวม้าเออผ้าขาวม้าเนี่ย เขมรมันเคลมได้สำเร็จ นะครับจดสิทธิบัตรจดลิขสิทธิ์ได้สำเร็จ นะ ซึ่งในภาคพื้นเนี่ยนะ มันก็มีมี มีไทยภาคอีสานมีลาวแล้วก็มีเขมรนะที่ใช้นะ เออ แต่คนนี้เขมรมันเคลมได้สำเร็จอ่ะก็เอาไปนะครับ มันก็ มาไล่อีกพวกอาหารไทยนะครับด้วยความที่ผมเป็นเป็นอดีตมัคคุเทศก์นะเป็นไกด์นะ ได้สัมผัสกับเพื่อนๆที่เป็นคนต่างชาติ ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับที่ทำงานมานะ อาหารไทยเนี่ยเชื่อไหม ถ้าไป เอ่อ ไปอยู่ต่างประเทศนะบางประเทศโดยเฉพาะยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ย โดยส่วนใหญ่อะ อาหารเขมร มันจะเอาอาหารไทยไปเปิดร้านอาหารไทยนะครับแต่ว่าตัวเองเป็นเขมร นะครับอันนี้เรื่องจริงนะ คือไปเปิดไปเปิดไปเปิดแต่ไม่กล้าใช้ว่า ร้านอาหารเขมรนะมีแต่ร้านอาหารไทยนะครับเมนูทุกอย่างเป็นของไทยหมด นะครับจะเป็นส้มตำผัดไทย นะครับมัสมั่นอะไรพวกเนี้ย ผัดกะเพรา นะครับไปเปิดแต่สุดท้ายเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเป็นไง รสชาติมันคนละเรื่อง <laughs> คือเพื่อนๆที่ที่เป็นต่างชาตินะที่เขาเขาได้ได้รับประทานหรือได้กินไปเนี่ย เขา ถ้าเขากินประจำนะเขาจะรู้ว่าอันเนี้ย เป็นของไทยแท้ๆอันเนี้ยเป็นของไทยก๊อปปี้นะครับเขาจะบอกว่า original น่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะเขาก็จะพูดพูดไปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะเจ๊งถ้าเปิดร้านอาหารไทยแล้วก็เป็นคนเวียดอ่าเป็นคนเขมร เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจ๊งนะครับอันนี้เรื่องจริงนะคือรสชาติมันไม่ได้ คือรูปลักษณ์อาจจะใกล้เคียงแต่รสชาติไม่ได้เลย นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดซึ่ง จะมองว่าเป็นตัวตลกก็ใช่นะครับแล้วก็จะมองว่ามันเป็นการก๊อปปี้แล้วทำให้เราเสียหายมันก็ถูกนะ อืม เพราะว่า มันทำให้รสชาติอาหารเราแล้วก็หน้าตาอาหารเรา มันไม่ใช่อย่างที่มันมันเป็น original มันเป็นคนไทยทำแท้ๆอย่างเงี้ย พอมันไปกินมันบอกว่าไปกินร้านอาหารไทย พอได้กินมันกลับแบบ แบบไม่ใช่อะรสชาติอะครับผิดกับที่มากินที่ไทยรสชาติของไทยแท้ๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันก็เค็มไปหมดนะ มวยไทยอาหารไทย นะครับอ่าล่าสุดก็ไปแอบจดลิขสิทธิ์ อะไรนะชุดแต่งงาน ก็เป็นชุดไทยนี่แหละแท้ๆนี่แหละที่เรา จดสิทธิบัตรไว้แล้วเนี่ย เอาไปเคลมนะครับประกงประกวดนางงนางงามมันก็เอาไปใช้ แต่เขาไม่จดให้นะ แล้วก็จบไปแล้วนะสุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับมันเป็นตัวตลกไปแล้วจริงๆนะทุกวันเนี้ย แล้วทั่วโลกทุกวันเนี้ยรู้แล้วว่าเขมรอ่ะมันคือพวกก๊อปปี้ จอมก๊อปปี้แล้วก็เป็นจอมเคลม นะครับ เอาหมดเอามั่ว อะไรที่ ที่เห็นว่าไทยเชิดชูแล้วมันมันได้ดีอ่ะ นะครับ ก็คือว่าจะเคลมเอาวัฒนธรรมเอาศิลปะเอามรดกของคนไทยที่ทำมาแล้วเนี่ยแต่ตัวเองอ่ะยังไม่ถึงขั้นนะครับอย่างเราอยู่ระดับสิบอย่างเงี้ย กัมพูชาก็เพิ่งจะสองสาม อืมแต่ประเด็นมันก็คือ พยายามที่จะไปแก้ไขข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ที่มันเปิดเป็น open เปิดเป็นสาธารณะที่ให้ใส่ข้อมูลได้อย่างวิกิพีเดียอย่างเงี้ยครับ พวกอาหารไทยเอ่ย ประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์อย่างเงี้ย มันก็ไปแก้ไขข้อมูลนะ นะครับซึ่งฝั่ง รัฐบาลเราหรือฝั่งข้อมูลเราเนี่ยสมควรที่จะจะเข้าไป ยื่นอะไรหรือว่าประท้วงอะไรหรือว่าไปแก้ไขข้อมูลแทน บ้างนะอย่าให้แต่มันทำนะครับแล้วก็ ผมว่าไม่แค่นั้นสงกรานต์ไทยแล้วเอ้ยอีกหน่อยนะพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะลอยกระทงพวกนี้เดี๋ยวมันก็เคลมเชื่อดิ อะไรที่มันอิงกับขอมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะ ซึ่งลอยกระทงเนี่ยเราก็อิงกับขอมนะ นะครับมันก็เดี๋ยวมันก็มีเคลมเชื่อผมเถอะปล่อย โคมไฟอะไรโคมลอยพวกเนี้ย นะเดี๋ยวมันก็เคลมไปหมดอะแล้วล่าสุดก็คือ ดินแดน นะครับ ซึ่ง ครั้งหลังสุดเนี่ย อีกเงื่อนไขหนึ่งที่มันยอมจบง่ายๆยอมถอยออกไปเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะมันจำนวนด้วยหลักฐานภาพถ่ายทางดาวเทียมอันนี้เรื่องจริงนะครับ นอกจากเราจะมีมาตรการปิดด่านแล้วก็ต่อไปก็จะตัดน้ำตัดไฟอะไรเนี่ยนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะแล้วมันแต่มันหลายๆอย่างรวมกัน ประกอบการเจรจานะครับรวมทั้งหลักฐานทางภาพถ่ายทางดาวเทียมมันอ้างว่ามันอยู่ก่อนที่จะ ไอเกิด เอ็ม โอ ยู อีกพอเราเอาภาพถ่ายทางดาวเทียมไปยันกันอ้างว่ามึงอยู่ก่อนมึงเอามาดูดิ ไม่มีครับเพราะทุกวันเนี้ยเราไม่ใช่แต่คำพูดนะ เราใช้เทคโนโลยี ที่เรามีอ่ะ ที่โลกมีอ่ะ มาบันทึก หลักฐานไว้ด้วย นะครับพอคราวนี้ กลายเป็นจำนวนต่อหลักฐานว่าเออ มันไม่ใช่อย่างที่มันคิด มันพูดไปลมๆแรงๆแล้วก็อ้างยืนกระต่ายขาเดียวข้างๆครูไปฝ่ายเดียว แต่ของเราอ่ะมีหลักฐานชัดเจนว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมึงยังไม่มาเลย นะครับยังไม่มีพื้นที่อะไรยังอยู่แบบนี้ แต่พอมันเพิ่งจะมามีเมื่อนี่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 อย่างเงี้ย แต่เราอ่ะมีหลักฐานชัดเจน มันเถียงไม่ได้ครับมันถึงค่อยยอม ถอยออกไป อันนี้คือ หนึ่งข้อมูลนะแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะ ทางฝ่ายทหารเราก็สุดยอดนะครับเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานเก็บอะไรต่างๆไว้ ทำให้มัน มันเถียงไม่ได้อะดิ้นไม่ออก นะครับเออาร์ก็จะไปขึ้นศาลโลกเพราะอะไรเพราะตัวเองมีพวกไง นะครับแล้วแล้วเราอ่ะไม่ยอมรับอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะองค์องค์กรเดียวไม่รู้ตื้นลึกหนาบานที่เขาทะเลาะกันอยู่ข้างบ้านนู่นจะไปตัดสินคนอื่นน่ะ คิดว่ามันถูกแล้วเหรอใช่ไหม นะครับอืม เอาคลิปนี้ก็ก็ยาวพอสมควรนะครับว่าจะพูดสั้นๆแต่ไหลยาวไปเลยก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะดีมากก็กดแชร์ให้ด้วย นะครับช่วยสนับสนุนยอดผู้ติดตามกัน วันนี้ฝนตก อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ แดดออกก็ร้อนมาก ฝนตกก็ บ่อยทำให้ ร่างกาย อาจจะเสี่ยงต่อการ เจ็บไข้เป็นหวัดไม่สบายเพื่อนๆก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม